อ๋อมันเข้าไปในไม้มันเข้าไปในไม้ฝั่งนู้น
ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
เฮ้ยเอาว่ามาแล้วครับพี่น้อง
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า มีงูบุกเข้าไปในบ้านชาวบ้าน ภายในซอยสสีเสียด หมู่ 3 ตำบลวังกระแจะ
อุ้ย
อำเภอเมืองตราด หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบให้ความช่วยเหลือ
สิง พี่ตัวจับแล้วเข้าดิ
มาถึงบ้านหลังดังกล่าวเลขที่ 55/5 หมู่ 3 ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด พบนายวิชา
เป็นสิงอ่ะเป็นสิงอ่ะไอ้เหี้ย
เจ้าของบ้านยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่
เฮ้ยหัวขาดทำดีๆนะมึง
ก่อนจะพาไปชี้จุดที่งูซุกซ่อนอยู่ เป็นบริเวณหน้าบ้านใต้ชั้นวางดีไว้เครื่องมือช่าง
เฮ้ยเชือกมันจะหลุดปะน่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลา 10 นาที ก็สามารถจับงูตัวดังกล่าวได้ จากการตรวจสอบเป็นงูจงอางขนาดใหญ่
เอาช่วยจับท้าย
มีความยาว 4 เมตร ก่อนจะนำใส่กระสอบที่เตรียมมานำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในที่ห่างไกลชุมชน สอบถามนายวิชาเจ้าของบ้านบอกว่า ตนกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในห้อง หันไปเห็นงูกำลังเลื้อยเข้าห้อง ตนจึงตะโกนเสียงดังใส่งู
ถ่ายแต่คลิปพี่
งูตกใจเลื้อยหนีออกไปข้างนอก ตนก็ตามมาดูและโทรแจ้งกู้ภัย
ได้พี่
ซึ่งตนเพิ่งเคยเห็นงูจงอางที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ เห็นตอนแรกตกใจแทบช็อก
แต่ตลับเมตรเนี้ย
ทีมข่าวตราดนิวรายงาน
เออ
<laughs>